สวัสดีครับ มาพบกับผม gamearai วันนี้ก็จะมารีวิวเนี่ยนะคาร์ลอส คาร์ลอสกับฟาวเลอร์เอาบทฟาวเลอร์โรเบโตคาร์ลอสเอาบทฟาวเลอร์ เปิดมาแตกเลยสองทีแตกเลย เก้าร้อยทองแรกแตกคาร์ลอสเก้าร้อยทองที่สองแตกเอาบทฟาวเลอร์ ไปครับ จะไปรีวิวกันเลย ก่อนอื่นจะไปนี่กัน หาว่าคาร์ลอสอยู่ไหนวะ เอาเป็น F position แล้วกันหาง่าย แบ็คขวาก่อน อยู่ไหนครับ Fowler Fowler อยู่ไหน Fowler อ่ะ Fowler อยู่ไหนวะคาร์ลอสอยู่นี่ ปึ๊บ บท Fowler เฮ้ Fowler อยู่ไหนวะ แบ็คขวาแบ็คขวา หาฟาวเลอร์ไม่เจอ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ขับทีมแล้วกัน ยุโรปลิกาสเปน บาร์เซโลนา อ้าวอ๋อเป็น ซี บี เหรอโอ้ย แล้วจะยืนได้แหละ โอ้ร่างนี้เป็น ซี บี อ่าไม่เป็นไร เอาไปครับ เดี๋ยวอัพไว้ก่อน โอเค คาร์ลอส auto นะ auto ไป ชึบชึบ เอ speed เก้าแปด kicking power เก้าเก้า จำไม่เท่าไหร่จำน้อยมากเลย balance stamina เก้าหกโอเควิ่งทั้งเกมอ่ะ วิ่งขึ้นวิ่งลง ไปที่อัลเบิร์ตฟาเลอร์ ไป ชิป กอตโต้ไป อุ้ยเกมรับเขียวปีดเขียวปีดเลยว่ะ เขียวแป๊ดเลยอ่ะเขียวแป๊ด stamina แปดเจ็ด จำได้อยู่นะ speed ไม่เท่าไหร่ แต่ตัวเล็กไงกองหลังตัวเล็กโถ อ่าไม่เป็นไรไปครับจะไปรีวิวกันเลย รีวิวในนี้แล้วกันอีเวนต์แล้วกัน ทีมอะไรดีบ้าง ไปรีวิวใน rank ดิ รีวิวใน rank สิครับ อืมรีวิวทำไมในอีเวนต์ ไปเดี๋ยวเอา reset โอเค มาดินี่ผมอยู่ไหนวะมาดินี่ ฟอลโล่มาดินี่ แทนใครดีแทนใครดี แทนปูโยแล้วกัน แทน บีย่าไป อ้าวมาครับ ลุย โอ้ยเจอดีหนึ่งสองครั้งด้วย โอ้โหแล้วหน้าผมไม่ฟิตเลย มาเน็ตเวท โรมาริโอ ลูเมริเก้ ชุบชุบชุบยวนครับ โอ้ฟอลเลอร์ไม่ฟิต ไม่เป็นไรมารีวิว เดี๋ยวเอาแบบเติมเติม เติมไปเปิดเลย ปึ๊บ เติมยังไงวะลืมอะ อ่ะ นี่แหละมั้ง อ่ะ ให้ลุมไปเดี๋ยว ปึ๊บ โอเคครับ โอ้ยแล้วยังเถื่อน มารีวิวเจอยังเถื่อน โอ้โห ฟันบัตเทน กับเอโต้ เฮอร์เนส ลุดกุลิต แพ็คไรกาดยัแค่แพ็คที่แล้วเลยเนี่ยเหมาแพ็คมาเลยเนี่ย โอ้โหไปครับเปลี่ยนเสื้อก่อน
Football. The scenes here really are something, a beautiful picture under the floodlights.
Traffic and transport round here, not the kindest, but regardless of that, the fans have found a way of getting here.
เฮ้ ย ขออภัยครับ
There is a sense of theatre
มาครับเน็ตเวท
and the decibel levels are rising.
เฮ้ยชึบ ชึบ
The mood is boisterous.
เอาลุม
It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to perform.
เป็นไง ฟอลเลอร์โอเค
Ready, we're underway here.
เล็กแต่จี๊ด ไป เปโร ขึ้นมาอุ้ยไม่ถึงโรมาริโอ
Forward with intent. And he's managed to get it back.
ไปไม่ ถึง
Well, when you say
โอเคครับบาเลเซ่ดักได้
there's only one man, isn't it?
ติดอีก
Couple came up there, but I guess you mean Roberto Carlos.
คาร์ลอส
I do, and probably
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมั่ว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 
the fullback, so
เออ
he played as a withdrawn winger.
คาร์ลอสวิ่งม่วงวะ
Had some wow moments along the way.
เออตำแหน่งยังอยู่ฝั่งนี้
Gets his pass away. There's the delivery.
โอ้ยหนึ่งประตูต่อศูนย์ เรียบร้อย
Goal! First blood drawn.
โอ้โหฟาร์มบัตเทน
What a super header, dispatched beautifully. Well, look, it's, it's often been done with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle. But that was
อืมทำอะไรพูดเหรอ ทำอะไรอ่ะ ตับอะไรอ่ะพี่
Lautaro Madrid.
อ๋อแต่ครับ โยนครับ
When it comes to management,
แทงมา โรมาริโอไม่ถึง
in this he's always the number one protector.
เออโอ้ลูกรีดตัวเบลเลอร์เลย
And here's Cruyff.
เปโลอือเท้าซ้าย ติดบล็อกครับ คาร์ลอสนี่ไง ไอชิบหายแล้วไง
For a run.
เฮอร์เนส
Beautifully weighted. He's picked his way through.
ฮึบ บอลซี่ โอเคดีด้าเคลียร์ อืม
Well seen, saw that coming. Thuram. Can he get it through?
โอ้โหคาร์ลอส
Neto.
ยืนสูงจัง วะ
Lovely bit of skill. Baresi did just about enough to come out on top there. Neither party
โอ้ย
really willing to
ไม่ทันช้าไปหน่อย ฮึบ
Baresi
อ่ะคาร์ลอสไป
calmly anticipates. Roberto Carlos,
โรเบโตคาร์ลอ ส
play from him.
โรเบโตอืมกระตัดเข้าในไปยิงนะ
Oh, he's enjoyed that. He evidently
ลงมาด้วยคาร์ลอสลงมาด้วย คาร์ลอสลงมาด้วย
Real chance if he can get through.
โอเค คาร์ลอสบอกอะไรอะไรมาแล้วมาแล้วพี่
Speed is slippery.
ฮึบโอ้ย
Defence, though, able to hold on this time.
Made sure that's not getting through.
ไป ไปฟอลเลอร์บ้าง
There really wasn't very much in that, not far away from being a
ฟอลเลอร์ ไป
telling final ball. Look, the game is full of ifs and buts.
เออเอ้ยฟาวจานได้ฟาวดิครับ
You can
อ่าไม่เป็นไรได้เปรียบจานปล่อยให้เล่นต่อ
Oh, good read.
ชิบชิบหายแล้วฟอลเลอร์ลงมาฟอลเลอร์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 
Thomas.
ฟอลเลอร์อยู่ไหนฟอลเลอร์ฟอลเลอร์เออไม่เป็นไรขึ้นไปฟอลเลอร์ <laughs> โอ้ฟอลเลอร์ไปอีกโอเค
Half time here. Half the
มันกะวิ่งกันบ้ามันที่ไหน
warming up to what may be a more open second half to follow.
เปลี่ยนละแต่โยนครับก็แจ๋วอยู่นะ
Be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward. It wouldn't surprise me to see a change.
โยนครับอีกหน่อยลูกลีค่อยมาสักเจ็ดสิบป่าครับ
That's the start of another forty-five minutes. So, forty-five minutes to turn it round.
คาร์ลอสคาร์ลอสคาร์ลอสไม่ต้องเปิด
Roberto Carlos.
เฮ้ย ได้ไหมอุ้ยปิวเลยโอ้โหได้ฟาวโอเค
Fell there.
โดนรถถังชนนะเด็ก
Well, that looks like a point. Yeah, there was
คาร์ลอสดิครับ
too far out, and this will probably be um, deep far post.
เฮ้ยฟรีคิกน้อยจังนี่ banana kick banana kick โอ้ยโรเบโตคาร์ลอส
Piece of goalkeeping. Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball and, and deal with it well.
คืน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 มึงไวจัดกองหน้าแม่ง
Was clearly disappointed with that pass. Uh, that was just poor decision-making and a weak execution.
เฮ้ย ชิบหายละเอโต้เออต้องลุมว่ะเอโต้เอ้ยเอ้ยโอ้ยสองศูนย์
Eto'o. It's in!
โอ้โหเฮอร์เนต
Two to the good! They have breathing space! That looks like a preconceived plan.
โอ้
Win the ball and then unleash.
โอ้โหลุมไม่อยู่อ่ะเมื่อกี้ยังเปิดมาได้อ่ะ
Johor Darul Ta'zim get themselves a two-goal cushion.
ไปไป
We're looking at a very different game now.
ลุม ฮึบ โอ้ย
The command has been established. Rummenigge showed plenty of zest in getting
ชิบหายละคาร์ลอส
but couldn't quite sort it out.
โอเคคาร์ลอส
Time, excellent.
เฮ้ยดักสวยว่ะ
That is out of play.
มาเอาฝั่งนี้ ชึบ
Challenge just a bit on the firm side.
ชิบหายละเออมันจะไปอีกละ
Interception.
ไวๆทั้งนั้นเลยหน้าเขา
Half intercepted. Yeah.
โอ้ย ไปฟอลเลอร์
Romario
ติดเครื่องติดเครื่องติดเครื่องโอ้ย
Yeah, what they don't
รถถังชนแรงเกินตัวเล็กจัด
get away with excessive force for long, so they're running a fine line now.
ฟอลเลอร์ ชึบโอ้ยจับบอลยาวไปหน่อย
Nice touch. He's got away.
กระแทกไป โอ้ย เอ้ยอย่า เคลียร์
Got rid because he was under pressure. Taken back almost at once.
เอ้ย เออมันรีวิวกองหลังต้องงี้แหละ เฮ้ยเขาเปลี่ยนตัวเนี่ยเขาเปลี่ยนหน่อยต้องมาอุดแล้ววะ
Off the front.
มารีวิวกองหลังต้องไม่ให้เติมแล้ว
Hunting again. Albert Ferrer defending his corner stubbornly, stood up very well to his man.
เติมไม่ได้แล้วเฮ้ยต้องมาอุดละ
Foden.
โอเคอ่ะ
Foul, referee's given a free kick. Yeah, well, they were exposed and he knew he had to do something to prevent it.
เอโต้ผมอยู่ไหน อ่ะ เอ โต้ หลุดกุลิต โก้ ปึ๊บ โอเค โอเคครับ อันนึงปรับไปกัน ไม่ต้องเติมแล้ว ออฟ ปล่อยเป็นอิสระเลย มารับเอา
He'll fancy himself from here. Well, this certainly fits the bill when it comes to the
เช็คลำหน้าเช็คลำหน้า อ๋ออ๋อ วิ่งไวชิบหาย
He went for the curler.
ไป ขอทั้งลูกแก้เขินหน่อย
Pull it.
กูลิสรถถังรถถังเนเธอร์แลนด์โอ้โห
This time. Well, they can at least make
ผมใส่ super sub ไปนะกูลิตอ่ะ
even if it's just a goal, the lift it would give
อ้าวแก้เขินสักลูกครับหนึ่งประตูต่อสองอุ้ยเหลือแปดนาทีได้อยู่
would be
โอเคลูมินิเก้
Delicious, such devilish curl.
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because that ball was all over the place on its journey.
มามามา เสื้อสวยด้วย สามร้อยบาท เอ้ยสามร้อยทอง เฮ้ยไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะลืมละ ไอ super sub เนี่ยตัวมงเก่ง แต่โมริเต ส
This is threatening to become a really good game. Well, they've given themselves a chance here, but now it's a case of getting the balance
เฮ้ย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 
defence, and that's not easy.
เฮ้ย เออ ถือว่า
Well read.
วิ่งสวย
The danger is averted.
ไปดิครับ ไม่ถึง
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to see
เฮ้ย คาร์ลอสรั่ว คาร์ลอสเออโอ้ยเสียฟาวไป
Foden is fouled. This looks like a more than decent chance to strike. Well, look, they know they've got a height advantage, and it's time for them to use it.
โอ้ยสี่นาทีทันวะเนี่ย แต่แต้มหนึ่งยังดีอ่ะ เสมอตีเสมอ ชึบ ชึบ
That interception was
อุ้ย เอโต้
most necessary.
ไปไปดิครับ
That is good strength.
เนเวตโอ้ยเนเวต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 
Found the way through.
ปามา เอโต้โอ้ยเจ้าเสาโอ้โหจะไปแค่
A worry or two.
โอ้โห โคตรจบ
And the referee brings it to a close. A game of margins and thrills, the sort of game that is a great advertisement for our sport.
โอ้โห
Sad in a way that some
โหเสียดายครับโคตรเสียดายอ่ะ
Jim, what are you thinking? Listen, despite the loss, they have to take some from this.
โอ้โหเอโต้
I think the coach will have seen things he needs to to work on.
โอ้ยห้าสิบห้า สิบ
I'm sure they have a lot of sorting out to do before the next game.
เขายิงหกเข้าสามผมยิงสี่เข้าสอง ผมเซฟสองเขาเซฟหนึ่ง
That's where we have
โอเคครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองครับ
and my good colleague Peter Beglin, a very good evening to you all.
ก็จบคลิปรีวิวแค่นี้ครับ ไป ดูคะแนน โอ้ยเขาเอโต้วิ่งอย่างไวเลย แม่ง สองตัวลุมออไม่อยู่อ่ะ ผมไม่ได้เปิดด้วย ลุมมิเก้บาริซี่ เดี๋ยวดูอัลเบิร์ตฟอลเลอร์กับคาร์ลอสผมเลยอัลเบิร์ตหกคาร์ลอสนะ คาร์ลอสหลุดเยอะนะคาร์ลอสสี่จุดห้าคาร์ลอสหลุดเยอะนะขึ้นแล้วไม่ค่อยลงนะ โอเคครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ